จู่ๆโค้ชหลินก็คุกเข่าลงกับพื้นทำให้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นยกเว้นเย่เชน วอนลองฮอลและคนอื่นๆตะลึงราวกับว่าถูกฟ้าผ่า คุณต้องรู้ว่าโค้ชลินโดดเด่นไม่เหมือนใครบนเกาะฮ่องกง เมืองของเกาะฮ่องกงไม่ใช่เมืองใหญ่ แม้ว่าสถานที่นั้นจะปะปนกันไปแต่ในสายตาของปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้หลายคน นี่ไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะสมที่จะอยู่อาศัย สมาชิกแก๊งบนเกาะฮ่องกงเป็นตัวอย่าง พวกเขาไม่ได้ยอดเยี่ยมมากในภาพยนตร์ ต่อหน้าแก๊งจริงๆ พวกเขาเป็นเพียงกลุ่มน้องชายที่เล่นอยู่ในโคลน สมาชิกแก๊งนี่ทำอะไรสักอย่างแล้ว นั่งเรือ1 ชั่วโมงไปไทโอถือว่าหนีเที่ยว ถ้าพูดจริงคนข้างนอกจะหัวเราะเยาะ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมแก๊งชาวจีนจำนวนมากไปญี่ปุ่นหรืออเมริกาเหนือเพื่อพัฒนา เหตุผลก็คือที่นี่ไม่มีที่ว่างให้พัฒนาจริงๆ เป็นเพราะเหตุนี้เองที่โค้ชลินสามารถกลายเป็นยอดพีระมิดแห่งประสิทธิภาพการต่อสู้ในหมู่สมาชิกของแก๊งเกาะฮ่องกงทั้งหมดได้ แม้แต่ทหารผ่านศึกอย่างฮงหยวนชานยังต้องให้เกียรติเมื่อเผชิญหน้ากับโค้ชลิน แต่เป็นคนที่เป็นเหมือนดวงดาวที่ถือดวงจันทร์ แต่ทันใดนั้นก็คุกเข่าลงกับคนอื่นและคนทั้งตัวก็สั่นเทาราวกับพาร์กินสันซึ่งเพียงแค่ล้มล้างมุมมองของทุกคน คนเหล่านี้พูดไม่ออกและหงหยวนซานก็ยิ่งกลัวมากขึ้นไปอีก เขาเป็นชายชราต่างจากคนอื่นๆที่สูญเสียความสามารถในการคิดเขาจับสิ่งที่อาจารย์หลินพูดได้ทันที ปรมาจารย์วัง เจ้าวังอะไรเล่า เป็นไปได้ไหมว่าคนนี้ คือเจ้าวังแห่งวังว่านหลง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาก็กลัวไปหมดและสายตาก็จับจ้องไปที่อาจารย์หลิน หวังว่าจะได้ข้อความที่ชัดเจนจากเขา ในขณะนี้วันโพจุนมองไปที่อาจารย์หลินขมวดคิ้วเล็กน้อยและถามอย่างเย็นชาว่า คุณเป็นสมาชิกของวังว่านหลงหรือไม่ ครูหลินก้มศีรษะลงและพูดอย่างละอายใจมาก เจ้าสำนักวัง ผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชาเคยเป็นสมาชิกของหอว่านหอลองอ ออกจากวังว่านหลงเมื่อ2 ปีก่อน ว่านโพจันถามว่า ทำไมคุณถึงจากไป เพราะ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้หลินก็พูดไม่ออก เขาไม่มีใบหน้าที่จะพูดถึงอดีตของเขาที่ถูกไล่ออกจากวังว่านหลงหน้าวันโพจุน ว่านโปจุนเห็นว่าเขายอมจำนนและลังเล และตะโกนอย่างฉุนเฉียว คุณเคยเป็นสมาชิกของวังว่านหลง แต่คุณเป็นเหมือนขยะที่ก้มศีรษะและยอมจำนน ช่างดีเหลือเกิน เงยหน้าขึ้น อาจารย์หลินตกใจมากจนตัวสั่นไปทั้งตัว อย่างไรก็ตามการบังคับของวันโพจุนบังคับให้เขาบังคับตัวเองให้เงยหน้าขึ้นและพบกับการจ้องมองที่เหมือนคบไฟของวันโพจุน ในเวลานี้ตัวเขาทั้งตัวแตกสลายและร้องไห้ออกมา นายวัง เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาที่ฝ่าฝืนระเบียบวินัยของวังว่านหลง ดังนั้นเขาจึงถูกไล่ออกจากวังว่านหลง ผู้ใต้บังคับบัญชา ในทั้งสองหลายปีตั้งแต่ฉันถูกไล่ออกจากโรงเรียน ฉันไม่ได้ปรารถนาที่จะกลับไปที่วังหมื่นมังกร และฉันหวังว่าเจ้าแห่งวังจะใจดีกับคุณ เพื่อให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณสามารถรับใช้วังหมื่นมังกรต่อไป แวนโพจุนหันกลับมามองเอลยูฮาโอเชียนและถามว่าฮาโอเชียนทำไมเขาถึงถูกไล่ออก หลู่หาวเทียนตอบว่า กลับไปที่เจ้าสำนักถ้าจำไม่ผิดเขาควรจะเป็นผู้ฝ่าฝืนข้อห้ามและใช้ยาต้องห้ามในทางที่ผิดเพื่อแสวงหาความก้าวหน้าในการเพาะปลูก ตามกฎของวังว่านหลงผู้เสพยาต้องห้าม ควรจะไล่ออกจากวัดว่านหลง แวนโพจุนพยักหน้าจากนั้นมองไปที่โค้ชลินและถามเขาว่าคุณรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงไม่อนุญาตให้สมาชิกของวอนลองฮอลใช้ยาเสพติดที่ต้องห้าม โค้ชหลินร้องไห้และพูดว่า ลูกน้องของฉันรู้ดีว่า แม้ว่ายาต้องห้ามจะช่วยปรับปรุงความแข็งแกร่งในช่วงเวลาสั้นๆได้มาก แต่สาระสำคัญของพวกมันคือการดึงศักยภาพของร่างกายมนุษย์ก่อนเวลาอันควร และมีผลข้างเคียงที่ดีกับตัวผู้ใช้เองอันตรายมากกว่าผลประโยชน์กำไรมากกว่ากำไร ว่านโปจุนมองมาที่เขาชี้นิ้วไปที่หงหยวนซานผู้ซึ่งหวาดกลัวและถามอีกครั้งว่า แม้ว่าเจ้าจะถูกขับไล่ออกจากวังว่านหลง แต่เจ้าก็เคยเป็นสมาชิกของวังว่านหลงของฉัน สมาชิกของเผ่าทุกคนล้วนภูมิใจ แต่ทำไมเจ้าถึงยอมเสียสละและเสียสละชีวิตเพื่อขยะประเภทนี้ ลินเจี้ยวร้องไห้และสำนึกผิด นายห้องโถง พวกลูกน้องก็สับสนอยู่พักหนึ่งและกระหายหากำไร แต่กลับถูกสุนัขแก่ตัวนี้เกลี้ยกล่อมและกลายเป็นครูของฮงเมน ผู้ใต้บังคับบัญชาเสียหน้าของหัวหน้าห้องโถงและพี่น้องนับไม่ถ้วนในวอนลองฮอโปรดลงโทษเจ้าของห้องโถงด้วย แวนโพจุนกล่าวว่า คุณไม่ใช่สมาชิกของวอนลองพาเลสอีกต่อไปสิ่งที่คุณทำไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวอนลองพาเลสของฉันดังนั้นคุณจึงไม่สามารถพูดถึงการสูญเสียใบหน้าของวอนลองพาเลสได้ หลังจากพูดจบว่านโปจุนมองไปที่เย่เฉินกำหมัดด้วยมือทั้งสองข้างและกล่าวอย่างเคารพว่า คุณเย่แม้ว่าคนนี้จะไม่ใช่สมาชิกของวังว่านหลงอีกต่อไปแล้ว เขายังรับใช้ภายใต้ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาด้วย และตอนนี้เขาก็เป็นเต็มใจที่จะเลวทรามและช่วยเหลือโจรในการล่วงละเมิดหากคุณทำให้ขุ่นเคืองตั้งแต่แรก ลูกน้องของคุณจะไม่สามารถหลบหนีจากความรับผิดชอบ และวิธีที่จะลงโทษคุณโปรดให้นายเย่เป็นผู้ตัดสิน คำพูดของแวนโพจุนทำให้ทุกคนมุ่งความสนใจไปที่เย่เชน ในขณะนี้พรสวรรค์เหล่านี้เข้าใจว่าทำไมมาเว่นเย่ถึงไม่เคยสนใจฮงหยวนชานเลยปรากฏว่าเขาเป็นหัวหน้าใหญ่ตัวจริง แม้แต่วันโปจุนบุรุษผู้โด่งดังและมีอำนาจในโลกยังต้องเรียกตัวเองว่าลูกน้องของเขาต่อหน้าเขา สิ่งนี้หมายความว่ามันชัดเจนในตัวเอง ซึ่งหมายความว่าทุกคนในวันลองฮอลรวมถึงแวนโพจุนภักดีต่อเย่เชน ฮงหยวนชานที่เหมือนจิ้งจอกเฒ่าเข้าใจทันทีว่าใครทำให้เขาขุ่นเคืองในวันนี้ คนที่ทำให้เขาขุ่นเคืองในวันนี้กลับกลายเป็นเจ้านายที่แท้จริงของวังว่านหลง เขาคุกเข่าลงกับพื้นแทบจะในทันที ตบหน้าเขาและร้องบอกเย่เฉินว่า คุณเย่วันนี้ฉันทำให้นายขุ่นเคืองใจโดยไม่มีลูกตา และได้โปรดอย่ามีความรู้แบบเดียวกับฉันเลย กระดูกเก่าที่เกี่ยวกับให้จมดิน อัญประกาศคู่ เย่เฉินยิ้ม ไม่คุณไม่ใช่กระดูกเก่าคุณเป็นสุนัขแก่ ความกลัวในหัวใจของฮงหยวนชานได้บดขยี้ความโกรธและความอัปยศทั้งหมดในหัวใจของเขา และเขาพยักหน้าอย่างเร่งรีบ คุณพูดถูก ภายใต้ผมมีสุนัขแก่คนเดียวที่รู้วิธีเห่าสุนัขแก่ ฉันขอร้องคุณสำหรับอายุของคุณได้โปรดช่วยเวลานี้ด้วย เย่เฉินเยาะเย้ย คุณกำลังจะฆ่าฉันในตอนนี้ แต่ตอนนี้คุณกำลังคุกเข่าอยู่บนพื้นและบอกว่าคุณเป็นสุนัขแก่และคุณต้องการให้ฉันปล่อยคุณไป ถ้าฉันเย่เฉินเก่งมากพูดแล้วจะทำอะไรให้คนทั่วไปเชื่อในอนาคต ฮงหยวนชานตัวสั่นร้องไห้และพูดว่า ฉันอยู่ที่นี่ ฉันแค่พยายามจะไว ฉันไม่ได้เป็นอันตราย โอ้ เย่เฉินทำเพลงและพูดว่า มันกลายเป็นการพูดคุยอย่างรวดเร็ว คุณพูดเมื่อกี้คุณต้องการให้หลินทำอะไรโอ้อีกอย่างคุณปล่อยให้เขาเปิดปากฉันและแล้วดึงลิ้นออกมาใช่ไหม คนที่หวาดกลัวของฮงหยวนชานตัวสั่นราวกับแกลบและพูดตะกุกตะกัก มันไร้สาระทั้งหมด จุด ไม่ นั่นมันตดทั้งหมด เย่เชนโบกมือของเขา ฮงหยวนชานคุณเป็นคนแก่อยู่แล้วคุณใช้ประสบการณ์ของคุณเองเพื่อวิเคราะห์เหตุการณ์ในวันนี้ คุณคิดว่าคุณคุกเข่าลงบนพื้นและขอร้องฉันสักสองสามคำแล้วทำให้อับอายขายหน้า เรื่องนี้ได้ไหมผ่านมาแบบนี้ออกไปหลายปีแล้วคงมีคนมาคุกเข่าอ้อนวอนคุณมากมาย ทำยังไงดี เมื่อมองไปที่การแสดงออกที่น่าสยดสยองของเย่เชนฮงหยวนชานเข้าใจในหัวใจของเขาทันทีว่าเขาจะไม่สามารถเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติในวันนี้ได้อย่างแน่นอน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาถามเย่เฉินทั้งน้ำตา คุณเย่ คุณจะทำอะไรให้ยกมือขึ้น เย่เฉินเลิกคิ้วและพูดเบาๆ ง่ายมากฉันต้องการที่จะปฏิบัติต่อผู้อื่นในทางของผู้อื่น